คู่ที่ผ่านมาก็39 34 กับ 10 กับ
34
19 นะครับ
19ใช่
นี่ 19 กับ 31 นะครับ 14 ไฟต์ครับชนะ 9 แพ้ 5 นะครับ PETCJINTRA ส่วนลี่ตันครับ 7 ไฟต์ชนะ 4 แพ้ 3 ครับ
นี่ลูกครึ่งนะครับเป็น จีนสิงคโปร์ ก็คือสิงคโปร์เชื้อสายจีนแบบนี้ป่ะ
ใช่ครับ
<laughs>
สิงคโปร์นั้นต้องบอกว่ามีความหลากหลายทางชาติพันธุ์เยอะนะครับ
ใช่ครับ
เพราะอดีตนี่ต้องบอกว่าโอ้โห มีหลายคนที่ลี้ภัยไปอยู่ที่นั่น แต่ก็ เป็นประเทศเล็กๆที่ต้องบอกว่ามีความสุขนะ
ครับผม
ประเทศสิงคโปร์นี่ จัดอันดับมาแล้วนี่ต้องบอกว่าอยู่อันดับต้นๆประชากรมีความสุข
ตอนนี้ นักมวยเก่าของเราไปขุดทองกันเยอะ
ประกายเพชร
ตอนนี้แหม
เกียรติจรุนชัย
ในหัวและใน
ในหัว
หัวไข่
<laughs> ในหัวไข่
<laughs>
เมื่อเช้านี้ PETCJINTRA นะครับ PETCJINTRA นี่มาโชว์ที่นี่2 ครั้งแล้วนะครับ
อืม
ยังเขียนคำว่าชนะไม่เป็น
อ่า
วันนี้มาดูว่าจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าครับ
<laughs> สาวชุมพรครับประตูสู่ภาคใต้ น้ำเงินนี่มีโอ้กองเชียร์เฉพาะกิจมาด้วยนะครับเมื่อกี้นี่
โอ้โห มีป้ายไฟนะครับ
ใช่ครับ
รีตัน พยายามจะใส่ความสูงความยาวแล้วครับรีตันเดินหน้า มีลูกทีมนำครับ
โอ้โหครับหมัดขวาครับ และตอนนี้นี่ นักชกจีนเยอะเหมือนกันนะพี่อ้นนะ
เยอะครับเยอะครับ
อ่าคือชอบ muay thai นี่ ตอนนี้ muay thai เราเป็นทั่วโลกแล้วพี่อ้นต้องค่อย
เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ของจริงเลยครับ
ๆแล้วก็เราก็ต้องเปิดกว้างด้วยนะเปิดใจให้กว้างครับ
muay thai
ต้องเปิดใจให้กว้าง
คือ อย่างที่ผม ตอนที่ผมเป็นผู้สื่อข่าวนะครับ
อืมครับผม
มีผมคนเดียวนะครับที่เขียนสวนกระแส
อืม
หลายคนก็โอ้ตอนนั้นนี่ โปรเตอร์ทรงชัยจับ แล้วก็ ปลุกเร้าอารมณ์ของแฟนมวยบอกว่าวิญญาณปู่คุณนอนไม่หลับ
อืม
วิญญาณปู่คุณไม่ยอม
อืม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 
คือพอ muay thai แพ้ต่างชาติแล้ว บอกวิญญาณปู่ไม่ยอม
และตอนนั้นในสมัยนั้นนี่รามอนเดเกอร์การผ่านมารกมาโชว์ความไม่
ซึ่งผมเป็นผู้สื่อข่าวคนเดียวที่เขียนนะครับว่า
อืม
ถ้าจะดัน muay thai เข้าสู่ระดับโลกเนี่ย
อ่าฮะ
เราต้องยอมรับความพ่ายแพ้ให้ได้
ถูกต้องครับ
กีฬาทุกชนิดที่ ประเทศต้น กำเนิด เกิดมาที่ประเทศนี้แต่ประเทศอื่นได้แชมป์โลกเนี่ย
อืมอืม
กีฬานั้นได้รับความนิยมอย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยอังกฤษนะเกิดที่อังกฤษนะแต่บราซิลอาร์เจนตินา
ครับ ใช่ครับ อืมใช่
โอ้โหหลากหลาย นะเดี๋ยวเรานอกเรื่องกันไปนิดนึง
ครับก็
นะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
สนทนากันไปบ้างนะครับ จะได้เห็นความรู้
ดูจังหวะวางแข้งขวาของลีตันเจอแข้งขวาสวนแล้วแกสวนด้วยหมัดขวาทันทีเหมือนกันครับ แล้ววงใน เพชรจินตรา ลีตันแกขวางครับ แล้วเสียบด้วยเข่าขวาโอ้โห
มาครับมากองเชียร์เฉพาะกิจของทางด้านมุมน้ำเงินนะ ลีตัน เอาแล้วก็มาดูยกที่2ครับ
ขยับวางแข้งขวาไม่โดนครับลีตันโต้โดยขวาคืนแล้วพยายามจะทิ่มด้วยหมัดขวา เพชรจินตราโอ้ย ล็อกใน
ประเภทสูงยาวนะ
โอ้โห จังหวะวางแข้งแล้วล็อกใน คนละดอกคนละทีอย่างนี้ที่ ตีกันยันเช้าแล้วครับ
<laughs> คือตีในระยะประชิดนะครับมันก็ไม่ชัดเจน พยายามจะจิ้มด้วยหมัดขวาครับ
โอ้โหจังหวะวางแข้งขวาของลีตันนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เพชรจินตรา
วันนี้ทำงานเหนื่อยหน่อยครับสำหรับพี่ไลวันกาญจนะ
อือหือ
นี่ถือว่าเป็นกรรมการที่คล่องมากเลยครับ
พยายามจะถีบซ้ายออกแล้วหมัดเจอหมัดแข้งเจอแข้งโอ้พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแต่ไม่โดนครับ เพชรจินตรานั้นมองเห็นนะครับ โอ้โหศอกขวามาแล้วครับ
นี่ครับแยกก่อนครับ <laughs> จังหวะหมัดแยบของเพชรจิตราก็ทำได้ดีนะครับ โอ้เจอแข้งขวามาพยายามจะคืนด้วยแข้งครับ
โอ้แต่ก็เดินตลอดแล้วครับดูครับ ลีตันพยายามปักศอกซ้าย
หมดยกก่อนครับ
หมดยก นี่ครับจังหวะวางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนเลยครับ จะเดินแบบมั่นคงครับ ลีตัน เพชรจินตราพยายามจะวางแข้งขวาสวนแล้วพยายามสวนด้วยหมัดเจอศอกเลยครับโอ้โหจังหวะบวกศอกของลีตัน ยกที่3ครับ เดินหน้าต่อครับนักชกเชื้อสายจีนสิงคโปร์
เอาละครับมาดูครึ่งทางครับ ทางด้านเพชรจิตราก็ยังสู้ได้ดีนะพี่อ้นนะถือว่ายังตอบโต้ได้ดีนะครับ
ล็อกในครับเพชรจินตราล็อกคอ แล้วโอ้โหโหนตัวขึ้นไปแม่ลีตันเททิ้งเลยครับ ขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาครับระวางแข้งขวาซ้ายและถีบไว้ครับ
คือโตยังเถียงได้ดีครับอยู่ที่ว่าแบบยืนระยะแล้วเป็นยังไงครับโดนต่อโดนเนี่ยครับ
ลีตันนี่แกมาแต่ละดอกแต่ละทีนี่ต้องบอกว่าของหนักของแรงเลยครับ ขยับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้ววงในขวางหน้าเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวา โอ้โหจังหวะเสียบของแกครับอ้าวแล้วครับ
จังหวะขวางแทงนะครับน่ากลัวอะไรครับ นี่ครับแม่มีศอกมาเสริม เพชรจินตราก็สู้เต็มที่ครับ
พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับเพชรจินดาแต่ลีตันแกถีบซ้ายไว้ กระแทกหมัดยับซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวา โอ้โห แลกกันมันเลยครับ
โอ้ต่างคนต่างโดนครับอ้าวแต่ว่าเจอชุดนี้ครับแม่
โอ้โห ขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาครับเพชรจินตรา ลีตันเสียบด้วยซ้าย แล้วหมัดขวาของลีตัน ดูกับซ้ายนั้นแกวัดระยะเลยครับ
โอ้โหครับ อ๋อโดนหมัดครับ แข้งขวาครับ
ดูครับจังหวะเสียบขวาของลีตัน แกมาแต่ละดอกแต่ละที่โอ้โหเนื้อเนื้อครับ แต่ปักศอกขวา เพชรจินตรา ดูครับเข่าซ้ายดอกนี้ครับ แล้วหมัดขวา เผลอไม่ได้ครับ เสียสมาธินิดเดียวนี่โดนเลยครับ
แล้วก็มาดูยกที่ 4 ครับ ปลายยกที่ 3เนี่ยโดนหมัดเข้าไปครับหน้าแหงนหน้าหายครับ PETCJINTRA
ขวางจังหวะขวางของลี่ตันนี่ แล้วพุ่งเข้าใส่เลยครับเอฟ
มาแกมั่นใจในการยืนระยะครับ <laughs> นี่ครับ มั่นใจในความแข็งแกร่งนะครับ
โอ้โหแล้วดูครับจังหวะขวางแล้วเสียบเสียบเสียบซ้ายเสียบขวาครับกดลงมาเสียบเลยครับแม่ PETCJINTRA โอ้โหโดนครับ
มีอ่อนมีย่นมียุบให้เห็นนี่มาเป็นชุดเลยครับ
ขยับเข้ามาเสียบด้วยขวาทิ้งด้วยหมัด โอ้โหจังหวะลุยของแกครับมาเป็นชุดทีเดียวครับ
โอ้จำไว้เลยครับนักมวยครับบนเวทีนี่ใครช่วยไม่ได้นะครับต้องช่วยตัวเองครับ
โอ้โห ดูครับ
นี่ครับชุดใหญ่ๆครับกระโจนเข้าใส่เลยครับ
แกไม่ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านแล้วครับเสียบซ้ายเสียบขวาแม่มองเห็น PETCJINTRA นั้นเป็นลูกชิ้นไปแล้วครับ
โอ้โหเสียบเอาเสียบเอาครับ
โอ้โห หน้าตาบอกบุญไม่รับแล้วครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีน
โอ้โห เอาละครับน่าจับตาดูครับ110 ปอนด์จะเจอกับใครไฟหน้า ดูครับจังหวะเสียบของแกครับ ขวางได้ในแกเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบไม่บรรยะบรรยังเลยครับดูครับโอ้โหจังหวะเสียบ เสียบขวาแล้วเสียบซ้ายแล้วเสียบขวาอย่างนี้ใครจะทนไหวครับโอ้โห แทบขายของเก่าเลยครับ แล้วแต่ละดอกแต่ละทีนี่ เข้าจุดสลบทั้งนั้นครับตรงยอดอกเลยครับ
By the way of knockout, on the winner is the blue corner, Lee Chan.